ไปครับพี่น้องมื้อนี้สิพาไปตกปลามากินแลงครับผมอ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้ผมสิให้มาเบิ่งเหยื่อพี่น้องเหยื่อที่เฮาสิใช้ตกคือข้าวเหนียวพี่น้องนี่ครับรอรอเป็นเป็นก้อนแล้วก็เสียบใส่เบ็ดเลยพี่น้องนี่ครับรอเป็นก้อนแบบนี้แหละครับแล้วก็เอาเสียบใส่ปลายเบ็ดเลยเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิได้เลี้ยวแลงบ่สิพอปนพอแกงบ่ครับมื้อนี้เดี๋ยวมาตกกับหลานพี่น้องมื้อนี้มากับหลานสามคนครับผมไปไปลุยกันครับพี่น้องอ่ะใส่เบ็ดเรียบร้อยรอซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ละเข้ามาบาดนี้มาฮอดแล้วพี่น้องมาลงลุยกันเลยครับเสียบเหยื่อผู้ละอันสองอัน <laughs> ใส่เหยื่อเข่าเด้อพี่น้องเอาเหยื่อเป็นเหยื่อเข่าแหมข้าวเหนียวรอนี่แหละแต่ว่าหลานวานเคยตกมันได้อยู่ว่าซั่นว่าบ่มีแนวกินแลงเด้อมื้อนี้ว่าสิชวนหลานน้อยออกมาตกครับไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปลุ้นนำกันเอ้ามึงถือก็ติหำเอ้าโอ้ถืออีหลีพี่น้องกินอีหลีแหมเอ้ยเงืดหลาย <laughs> เหยื่อปลานี่แหมพี่น้องเหยื่อปลาไอ้เหยื่อไอ้เหยื่อข้าวเหนียวแหมถืออีหลีครับเนาะได้หนึ่งแต้มแล้วหำเอาคู่มาคู่มาเออชิวคู่มาเอาใส่ถาดนี่แหละใส่ใส่กะมังก็ได้เอาหำใส่กะมังปลดเลยโอ้พี่น้องปลานิลพี่น้องกินกินเหยื่อข้าวเหยื่อข้าวสุกเขาเนี่ยข้าวเหนียวเขาเนี่ยพี่น้องเอาเหยื่อข้าวเหนียวได้นี่ใส่โอ้มึงเงืดหลายว่ากินเหยื่อข้าวเหนียวแหมเอาอีกหำเอาอีกไปจัดการไหมใส่เหยื่อมาหยังว่าคือบ่ถึกวะตกถึกแต่หลานผู้เดียวแหมผมคือบ่ถึกพี่น้องมันบ่กินแหมโอ้ยใส่น้อยโพดปล่อยปล่อยซะนี่โอ้ยใส่น้อยบ่พี่น้องกินตัวน้อยๆนึงบ่เอาครับบ่เอาตัวนี้เอาแต่ตัวใหญ่แม่ปล่อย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 เลยเออเนี่ยเอาเข้าใส่จัดเนี่ยพี่น้องเหยื่อข้าวเหนียวพี่น้องเอาเหยื่อข้าวเหนียวนะครับเหยื่อข้าวเหนียวตกครับผมใส่นี่เสียบใส่เบ็ดจังซี่เลยพี่น้องแล้วก็หย่อนลงไปครับหย่อนลงไปครับสานี่บ่กว้างเลยพี่น้องสาบ่กว้างเลยครับว่าสุดหูสุดตา <laughs> สาหน่วยบักใหญ่เลยกว้างๆเลยพี่น้องปลานี่ก็ทั้งมีเพิ่นเอาปล่อยเนี่ยทั้งมันน้ำมันพอน้ำมันล้นทะลักเข้ามาจากไร่นาพี่น้องปลามันก็เข้ามาครับมีทั้งปลานิลปลานิลทองปลาในปลาตะเพียนปลาสบมีวัสุปลาพี่น้องนะนี่นี่ครับเฮาก็อยากกินอยากปิ้งแลงปิ้งสวยเฮาก็มาหย่อนเบ็ดลงสิล่ะพี่น้องสบายอยู่นำบ้านนำทงนำไร่ทงไร่ทงนาบ้านเฮาพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับมามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้บ่ตกปลามื้อนี้ได้ไปแล้วตัวนึงแล้วพี่น้องหนึ่งแต้มแล้ว อิหยังคือดิ่งๆของโอ้ยตัวน้อยๆนึงแหมมันแต่ตัวน้อยๆแหมโอ้ยตายตายปล่อยปล่อยบ่เอาครับบ่ทันเอามันน้อยอยู่บ่เอาตัวน้อยครับพูดเนาะตัวน้อยๆนึงถิ่มลง <laughs> น้อยๆนึงคิวถือว่าคิวคิวได้อีกตัวบ่คิวโอ้ยเสียคิวบ่หมานเลยว่ะบ่หมานเลยเสียคิวนี่ไอ้เต้นเห็นนะจังหมานไอ้เต้นจัดจัดนั่นนั่นได้อีกแต่ว่าหืมใส่นะตกนี่แหละเลาะเลาะคู่นี่แหละหม้องไหนมันป่าซุ่มมันสิบ่อยู่เลาะขอกๆพุ่นหรือหม้องที่มันคุณแหมขอกๆที่มันนั่นเป็นหญ้าเป็นหยังน้ำน้ำขอกน้ำนั่นน่ะหม้องมันสิถูกอะอันนี้มันเบิดแล้วมั้งนี่มิดไหมก็สิว่านี่มิดอีซีรีเลยย้ายหม้องก่อนนะไปไปย้ายหม้องย้ายไปหม้องใหม่ดูหือมีติแถวนี้ตอดบ่ชิวมึงเอาขึ้นมาเบิ่งจักโตดูชิวโอ้ยเสียชิวบ่ทันหวานเนี่ยเนาะไอ้เต้นได้ตัวหนึงแล้วน้องเต้นได้ตัวหนึงแล้วครับน้องชิวบ่ทันได้เห็นหยังเลยเบอร์ห้าเลย <laughs> ซ้ำกันแล้วกูก็บ่ทันได้จักตัวอยู่เอาร้อนเฮ้ยมันดึกบ่ทันเนาะเอามามาเอาขอเบ็ดน้ำอยู่อันนี้นายเต้นใส่เบ็ดสองหลังอยู่อยู่คันเดียวกันนะครับเดี๋ยวกัดดอกมากูสิไปหาลำใหม่มาใส่เออเมียเบิดติเมียหล่อนติเมียได้หล่อนบ่หล่อนเอาไหมไปหาตกไหมเอาเอาเตเออลองมือหม่องนี้แล้วก็ส่งบ่อนเงียบๆเงียบๆอยู่เตียนมีอืมโอ้ยใส่น้อยๆอีกแล้วอิหยังคือมันแตะป่าน้อย <laughs> ปลาตะเพียนครับนี่ตะเพียนใส่น้อยๆหนึ่งเอ้าปล่อยบ่ครับใส่น้อยเกินไปเอ้าไอ้เต้นเอาติไอ้เต้นโอ
โอ้ได้ครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
้ไอ้เต้นมันแต่ตัวใหญ่ๆไหมโอ้
ได้แล้วครับ ได้ครับ
ยมันแท้ว่ะ
แต้มสองครับ
<laughs> นายเต้นได้อีกแล้วครับผมนี่ครับน้องเต้นได้อีกแล้วสองแต้มครับน้องเต้นผู้เดียวสองแต้มเลยปลายังน้องเต้นนี่โอ้ปลานิลเอาเร็วๆเร็วๆมาพี่มือกล้องแน่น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 เร็ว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 เข้าแล้วบักใหญ่แล้วพี่น้องบักใหญ่กินเบ็ดแล้วเอาบักใหญ่แล้วครับมาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับโอ้ยตัวนี้ปลานิลทองตัวเนี้ยโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องเนี่ยไส้นี่ครับสุดยอดสุดยอดนี่ครับไส้นี่สุดยอดเลยหมานหมานหมานแล้วครับพี่น้องนี่เบิ่งไส้เบิ่งไส้กำลังสวยเลยพี่น้องโอ้เพียเบิ่งเลยได้แล้วพี่น้องสุดยอดได้ได้แกงแล้วได้แกงแล้วแกงแรงแล้ว ยอดครับ นี่อู้
เอ้ยตก
ได้แล้วพี่น้องนี่นี่โตมันเบิ่งครับใส่มัน นี่ไป แต่ว่าเอาไปใส่ นี่แหละครับพี่น้องมันใส่ซอบอยู่น้ำหยางที่แหละว่าแล้วว่าบักไงเมื่อกี้นี่มันก็อยู่น้ำอุ้มหยางที่แหละ แล้วผมสิลุ้นมึงอีกจักหน่อยว่าสิมีบ่ ว่าน้ำปลาน้ำหญ้าน้ำข้างไอ้ แจๆจังซี้พี่น้องมันปลามันสิมาสน แล้วตอนนี้มันก็ค่ำแน่แล้วเนาะสี่โมงสี่โมงห้าโมงแล้วครับพี่น้องห้าโมงแล้ว <laughs> ห้าโมงแลงแล้วค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้วคือบ่ตอดอีกเนาะบัดนี้เนาะ ไหนเต้นไปเบิ่งทางพุ่นดูสึกบ่ เบิ่งหม้องนี้จะเข้าดอก หันบ่ท่าเฮาก็กลับตั่ว อ๋อถูกบ่มีหยัง ร้อนดอกพี่น้องเอ้ย มีหยังเลย ไปเบิ่งโซนนั้นนี่ดู นี่ล่ะมันสิอยู่นำป่าหญ้าแบบนี้ล่ะนี่เฮาจั่ง ย้อนลงเบิ่งมันหญ้าจั่งซี้ มื้อหนึ่งก็ได้อยู่พุ่มหญ้านี่พี่น้องตัวบักใหญ่เนาะปลานิลทองแหม ไอ้เติ้นเป็นไดไอ้เติ้นที่ได้บ่ไอ้เติ้น บ่ถูก แล้วไอ้เติ้นก็นำไปจักตัววะสามติ ได้แล้วแรงแล้วครับนี่ไปเบิ่งผลงานเฮาได้จักตัววะ
สาม
สามตัวก็พอแล้วครับ มันมาสิทำหมดพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาลองกันใหม่ครับ เพราะว่า ทหารมาซาโพด หาอยู่จังโดนบ่มาจักคน มาคำโพด แต่ถ้ามันมืดแล้วมันบ่ค่อยกินพี่น้องเพราะว่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็น ตามันตาบ่ดี
กูสองกูสี่สอง
มาเฮ็ด
พี่วายรอก่อนได้ไหม
เอา ตัวนึงไปไหน
ตัวดึงนี่ดิ พี่วายเข้าห้องน้ำก่อนนะ รอหน่อย
ใส่ตัวนี้นี่คู่ติเอาใส่น้ำมูไว้ติ นี่พี่น้องได้สามตัวครับพี่น้อง นี่ครับหมักใหญ่เฮาตัวหนึ่งครับเอาน้องคิ้วจับมึงดูมึงใหญ่ตกน้ำไปช่วยนี่ครับน้องคิ้วจับมึงนี่ครับใส่ที่เอาอยู่ปลาหญ้า นี่นะพี่น้องหากินหาอยากยามมื้อค่ำยามมื้อแลงนะครับพี่น้องเพราะได้แล้วแลงอยู่ครับผม นี่นะครับอยู่น้ำทงน้ำชาบ้านเฮาพี่น้องหากินอยากกินปูกินปลาก็ได้กินเลี้ยงไว้ในสางสิครับเจอกันใหม่พี่หน้าพี่น้องสวัสดีครับ นี่ครับสาบักใหญ่เลย นี่ครับ